ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีประชากรที่ซื้อสินค้าออนไลน์มากถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านคน โดยประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้โซเชียลเป็นอันดับต้นๆของโลก ซึ่งจากรายงานของ Global Digital Report สองพันสิบเก้า พบว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทย ซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ทำให้เรามองเห็นโอกาสในการผนึกกำลังกับแบรนด์และร้านค้า เพื่อสร้างระบบที่มั่นคงยิ่งขึ้น นอกจากนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์โควิด ผู้บริโภคได้หันมาซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้น และสำหรับแบรนด์ช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางที่ทุนต่ำเมื่อเทียบกับออฟไลน์ ดังนั้นปีนี้จึงเป็นปีที่ผู้บริโภคจะถูกเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้ซื้อมาเป็นผู้ทำการตลาดให้กับแบรนด์ในเวลาเดียวกัน Youpik เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้ผันตัวเองมาเป็นนักการตลาดออนไลน์ ด้วยการโปรโมทสินค้าและบอกต่อโปรโมชั่นในโลกโซเชียล รวมไปถึงการสร้างกลุ่มสังคมนักช็อปออนไลน์ของตัวเองได้อีกด้วย การโปรโมทสินค้าจากแพลตฟอร์ม Youpik จึงถือเป็นการทำการตลาดแบบตรง เพราะผู้ที่จ่ายค่าคอมมิชชั่น เมื่อการโปรโมทสำเร็จคือแบรนด์หรือร้านค้านั่นเอง โดยมีค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ Youpik เป็นสตาร์ทอัพภายใต้เครือ Lazada ประเทศไทย ซึ่งเป็นอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของประเทศสนับสนุนอยู่ ทั้งในด้านของเทคโนโลยีและโลจิสติกส์ Youpik มีสินค้าแบรนด์และร้านค้าต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่สินค้า ทั้งแฟชั่น บิวตี้ อุปโภคบริโภค แม่และเด็ก และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การซื้อสินค้าบน Youpik เป็นการซื้อสินค้าจากแบรนด์และร้านค้าโดยตรง โดยมี Youpiker เป็นผู้โปรโมทและแนะนำ นอกจากนี้ Youpik มีการจัดทำแคมเปญเพื่อส่งเสริมการตลาดอย่างต่อเนื่อง เพิ่มการมองเห็นให้กับแบรนด์ มี community ที่ช่วยตอกย้ำในการบอกต่อของสินค้า Youpik มีทีมงานประเทศไทยที่คอยสนับสนุนตั้งแต่การวางแผนการตลาด การคัดเลือกสินค้าเพื่อนำมาโปรโมท มีทีมงาน tech พัฒนาแพลตฟอร์มอย่างต่อเนื่อง ทีม community มีการจัดอบรมและ live stream สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม Youpiker Youpik มีคลังสินค้าที่ใหญ่ กว้างขวาง เป็นระบบ และโลจิสติกที่ครอบคลุมทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีระบบการจัดการที่แม่นยำ มีการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการแสดงผลของสินค้า และระบบคำนวณค่าคอมมิชชั่น การชำระเงินที่น่าเชื่อถือ และนโยบายการคืนสินค้าภายใน เจ็ด วัน ทำให้สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้สูงที่สุด ใครๆก็เป็น Youpiker ได้ เพื่อรับเงินคืนทุกการซื้อ และรับค่าคอมมิชชั่น เมื่อโปรโมทสินค้าผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียสำเร็จ